สวัสดีครับขายยังไงครับผม
ขายแผ่นถ้าโอนแผ่นละร้อยห้าสิบครับ ถ้าปลายทางแผ่นละร้อยเก้าสิบ
อืมครับ
ครับสนใจสั่งเข้ามาได้เลยนะครับ
อืมเป็นพันธุ์ไหมพื้นบ้านเนาะ
ใช่ครับเป็นพันธุ์ไหมพื้นบ้าน
อืม ครับ เรามีหลายรุ่นใช่ไหมครับผมมีหลายสายพันธุ์เนาะ
ใช่ครับ
อืมเดี๋ยวเราก็จะจัดส่งตลอดเลยนะครับผมตลอดเดือนสิงหาเลยเนาะ นะครับ
ใช่มีส่งตลอด
แล้วก็ถ้าไข่ไข่ไหมมีปัญหาเช่นไข่ไม่ฟักไข่ออกน้อยหรือว่าเสียหายจากการขนส่งแล้วก็ทำยังไงครับเคลมให้เนาะหนึ่งครั้งเนาะ
เคลมให้ครับหนึ่งครั้ง
โอเคครับ นี่นะครับทุกท่านเรากำลังทำการ ไอ คัดแยกนะครับผมแม่บี้นะครับตัวที่เขาผสมพันธุ์นะครับผมเป็นคู่ๆเราก็จะแยกมาไว้เนาะเพราะว่าจะได้รู้นะครับทุกท่านว่าตัวไหนที่ยังไม่ได้ผสมพันธุ์เนาะ ครับแต่วันนี้นี่ตัวผู้วันแรกเนี่ยออกเยอะนะครับผมก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเนาะเรื่องการผสมพันธุ์เนาะแต่ว่าถ้าพรุ่งนี้เนี่ยแหละครับผมพอตัวผู้ออกเยอะวันนี้พรุ่งนี้จะตัวเมียเยอะนะครับทุกท่านแล้วก็อาจจะนำตัวผู้ที่ออกวันนี้นะครับตัวที่ยังแข็งแรงอยู่นะครับทุกท่านไปผสมพันธุ์ต่อนะครับผมเพราะว่าหรือไม่ก็เราก็ต้องทำการสลับคู่นะครับผมทุกท่านเพื่อที่จะ ให้ตัวใหม่นั้นตัวตัวเมียนะครับผมได้รับการผสมพันธุ์อย่างทั่วถึงแล้วก็ไข่ในท้องของเขาเนี่ยก็จะรับการผสมแล้วก็จะฟักออกมาเป็นตัวได้เห็นไหมครับทุกท่านพอผสมพันธุ์เนี่ยคือมีผสมพันธุ์นานมากกว่าสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงแล้วนะครับผมตอนนี้ ก็จะเป็นท้องตรงท้องก็จะเป็นสีเหลืองๆแสดงว่าไข่เขาสุกพร้อมจะวางไข่ได้แล้วนะครับทุกท่าน นะครับ วันนี้เยอะนะครับผม เยอะเลยนะครับผมวันนี้ ก็เหลืออีกสามกระด้งนะที่เราจะแยกนะครับทุกท่านนะครับผมมดก็มาล้อกินนะครับผมมันเป็นมดไต่ไวนะครับทุกท่าน <laughs> แต่วันนี้เราเก็บขึ้นหมดนะครับทุกท่านไม่มีเวลาโอกาสให้เขากินเขาก็มารอจอบกินนะ มดนะครับผม ทีนี้ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะทำการ ไอ้ให้เขาวางไข่นะครับท่านเอากระด้งใหม่เลย เราจะเอากระด้งตัวนี้ไปเก็บนะครับทุกท่านเนาะนะครับผม เลยทางนี้ นะครับเราช่วยกันนะครับท่านวันนี้นะนะครับผมเพราะนานๆนะครับผมจะได้มีเวลาที่จะทำวิดีโอลงนะครับทุกท่านเพราะว่าหลังๆมาเราก็ไม่ค่อยที่จะมีเวลาว่างเท่าไหร่นะครับผม นะครับเดี๋ยวได้ชมนะครับท่านเพราะว่าช่วงนี้เตรียมทั้งเส้นไหมที่เป็นเส้นยืนนะครับผมที่จะทอทั้งผ้าสีธรรมชาติแล้วก็สีเคมีนะครับเพื่อจะขอรับรองตานกยูงพระราชทานด้วยนะครับท่านเดี๋ยวรอชมนะนะครับผมตั้งเป้าไว้ปีนี้ก็ ช่วงไอ้ ไอ้ปีนี้ก็ให้ได้สักห้าสิบเมตรนะครับทุกท่านเนาะเดี๋ยวรอดูว่าจะได้สักกี่เมตรแต่เราก็ทำไปเนาะตามที่เราสะดวกนะครับผม นะผมเราค่อยๆปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับผมให้มีคุณภาพและมาตรฐานเนาะ สำหรับงานคอลเลกชันต่างๆเดี๋ยวทุกท่านก็จะได้รับชมเพราะว่าหูคำจะได้ผลิตออกมาเรื่อยๆแล้วก็จะมีการ ไอ้รื้อฟื้นงานทอผ้าสโลงที่แบบ ไม่ค่อยมีใครทำนะท่านขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับผมก็จะทำสักสามสี่ผืนนะครับเดี๋ยวรอชมเนาะเผื่อท่านได้สนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้สำหรับท่านที่สนใจผลงานทอของคำเดี๋ยวถ้าเราจำหน่ายเราจะแจ้งนะครับผมเราจะอาจจะทักแจ้งเป็นรายส่วนเป็นการส่วนตัวสำหรับท่านที่ได้แจ้งความประสงค์ไว้นะครับผมแล้วก็อาจจะมีโพสต์หน้าเพจด้วยนะครับผมมีโอกาสให้ทุกท่านได้เลือก หลากหลายอยู่นะครับท่านมีหลากหลายราคานะครับผมก็เลือกตามที่เราชอบนะครับผมสำหรับช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ